The Anchor ฉายในปี 2020 หรือในชื่อภาษาไทยเจาะข่าวผี เป็นหนังจากประเทศเกาหลีใต้ภายใต้การกำกับของจองจียอนผู้กำกับหญิงมากฝีมือ และได้นักแสดงนำก็คือซอนอูฮี ซึ่งเธอคนนี้ผมก็เคยเห็นผลงานมาแล้วนะฮะ จากหนังสยองขวัญที่ผมชอบมากที่สุดเรื่องหนึ่งของเกาหลีใต้อย่าง The Wailing หนังเล่าเรื่องราวของจองเซราผู้ประกาศข่าวสาวที่โด่งดังมากๆ วันหนึ่งเธอได้รับสายจากหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งที่โทรเข้ามาขอความช่วยเหลือว่ามีชายคนหนึ่งบุกรุกเข้าไปในบ้านของเธอ และกำลังจะเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้น จองเซราจึงออกตามหาผู้หญิงคนนี้จนค้นพบว่าเป็นการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริง เธอเริ่มสืบสวนจนนำไปสู่การค้นพบเรื่องราวและปริศนาต่างๆของคดีฆาตกรรมนี้ที่มีความลับลมคมในอย่างที่เธอนั้นไม่สามารถคาดคิดได้ หนังถูกโปรโมทออกมาในลักษณะของหนัง horror แต่ตัวหนังนั้นจะมีความเป็น mystery suspense นะครับ และมีความเป็นหนังจิตวิทยาค่อนข้างสูงมาก ซึ่งหนังแนวนี้จะมีความสนุกในตอนที่มีการคลี่คลายปมปริศนา แต่บางคนนะฮะอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องตีความ และทำความเข้าใจกับเหตุการณ์บางอย่าง หรือพฤติกรรมบางอย่างของตัวละครอยู่พอสมควรครับ จุดเด่นของหนังเรื่องนี้สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือ หนังเรื่องนี้มีการสร้างปมปริศนาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม และการเฉลยในตอนหลังที่มีลักษณะของความเป็นจิตวิทยานะครับทำให้ตัวหนังนั้นดูมีความลึกและมีมิติที่ดี โดยเฉพาะตัวละครของจองเซราที่เป็นนางเอกของเรื่องนี้แหละนะครับ ผู้กำกับสามารถใส่ร่องรอยของเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้ตอนที่เฉลยปมต่างๆออกมาสามารถเคลียร์ทุกอย่างได้หมดเกี่ยวกับตัวละครตัวหลักนี้เลยนะครับ จุดเด่นต่อมาก็คือการหลอกคนดู หนังหลอกคนดูตั้งแต่การโปรโมทของหนังที่โปรโมทมาเป็นหนังอีกแบบหนึ่ง การดำเนินเรื่องของหนังก็เป็นอีกแบบหนึ่ง และหลอกให้คนดูนั้นคิดอยู่ตลอดเวลาว่าใครกันแน่คือฆาตกร ใครคือคนที่พยายามก่อเหตุจนถึงเฉลยก็สามารถทำเราอึ้งอยู่พอสมควรเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าผู้กำกับเขียนบทออกมาได้ค่อนข้างแยบยลและลงตัวมากๆ เรื่องแบบนี้เกาหลีใต้เขาถนัดนักแหละนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือโดยความเป็นหนัง horror และถูกโปรโมทในลักษณะของความเป็นหนังผี ต้องบอกว่าในหนังนั้นแทบจะไม่มีฉากที่มีผีออกมาตรงๆสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่การใช้มุมกล้อง การใช้เสียงประกอบ การใช้สีและบรรยากาศภายในเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกหวาดระแวง รู้สึกวังเวง และการรู้สึกหวาดกลัวโดยที่แทบไม่ต้องมีผีออกมาเลยนะฮะ เป็นการเล่นกับอารมณ์ไม่น่าไว้วางใจของคนดูได้ดีมากเลยครับ ส่วนในด้านจุดด้อยของหนังก็ไอเช่นการมีปมบางอย่างที่ผมรู้สึกไม่ค่อยเคลียร์ครับถึงแม้ว่าจะมีปมและมีการเฉลยออกมาที่ดีแต่ถ้าใครดูจบจะมีปมที่เกี่ยวกับตัวละครสองแม่ลูกที่เสียชีวิตว่าแท้จริงแล้วตายยังไงถึงแม้ว่าจะเฉลยออกมาแต่เราเองก็ต้องคิดเอาเองว่าตายเพราะอย่างนั้นจริงๆเหรอซึ่งผมก็อาจจะคิดมากไปก็ได้นะครับผู้กำกับอาจจะไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายขนาดนั้นก็คือตายตามแบบที่ตำรวจบอกในตอนต้นเรื่องส่วนใครที่ดูแล้วก็ต้องตีความจุดนี้เอาเองนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมอาจจะเข้าไม่ถึงก็คือความสัมพันธ์ของตัวละครแม่ลูกที่เป็นตัวละครหลักถึงแม้ว่าผู้กำกับจะใส่รายละเอียดมาได้ดีแต่ผมกลับมีความรู้สึกว่าตอนเฉลยในปมตอนสุดท้ายผมเองก็ยังไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่นะครับอาจเป็นเพราะว่าผมนั้นมุ่งคิดแต่เรื่องของปริศนาในหนังซะมากเกินไปก็เลยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของตัวละครที่พอถึงจุดไคลแม็กซ์ก็เลยไม่อินครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่ามันเกิดจากการที่ผู้กำกับเล่นกับประเด็นหนึ่งในตอนต้นเรื่องแต่กลับสรุปอีกประเด็นหนึ่งในตอนท้ายเรื่องก็เป็นได้นะครับ ก็กล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับ The Anchor เจาะข่าวผีก็เป็นหนังแนว Horror Mystery and Suspense จิตวิทยาที่ผสมผสานกันได้ค่อนข้างลงตัวฮะคนดูอาจจะต้องตีความและทำความเข้าใจอยู่บ้างในรายละเอียดบางส่วนของหนังซึ่งหนังก็มีการหักมุมและหลอกคนดูได้ดีครับส่วนความสัมพันธ์ของตัวละครและจุดไคลแม็กซ์ของหนังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะอินกับความรู้สึกสิ่งที่ผู้กำกับใส่มาได้มากมายขนาดนั้นนะฮะโดยรวมแล้วหนังเรื่องนี้ผมก็ถือว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องของเกาหลีใต้ที่มีบทค่อนข้างดีและเป็นหนังที่ผมขอแนะนำให้ดูอย่างยิ่งครับดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Anchor เจาะข่าวผีเอาไว้ที่ 8.5 เต็ม 10 คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ